2 บาท โอเคอยู่นะได้เยอะเราจะไปชงชา เราจะไปชงชากินเราจะมาซื้อนม สดกับนมข้น ไปทำชาไข่มุก นี่ ซื้อนม โมร็อกโกนมข้น นี่นมโมร็อกโก ตาแมว เอาไหนดี อันนี้ดีกว่านี่ 1.8 1.8 ก็พอแล้ว นมอย่างนี้มันเสียยากไง โมร็อกโก 1.8 ก็พอแล้วมั้งสีฟ้าเนี่ย โอเคเอานี้ไป
ไข่มุกเลยบังเอิญ
เม็ดไข่มุกเห็นไหมคะเม็ดไข่มุกไปต้มเองค่ะ โอ้ยเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยดีงามอ่ะ อุ้ยดีงาม ถึงบ้านแล้วจ้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาชงชาไทยกัน แล้วก็ใส่ไข่มุกเป็นชาไข่มุกจ้า นี่อันนี้ซื้อมาจาก เวียดนามทั้งสองอย่างเลยเนี่ยชาเนี่ยนะคะ500กว่ารูเบิลอันนี้ก็600กว่ารูเบิล ไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันนะจ้า วันนี้จะได้กินแล้วชาไทย ชาไข่มุกจ้ะไปลงมือทำกันเลยจ้า นี่เดี๋ยวเราจะมาทำไข่มุกกันจ้าตั้งน้ำให้เดือดนะจ๊ะ พอน้ำเดือดนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาเม็ดไข่มุกเนี่ย ใส่ลงไปในหม้อนะจ๊ะ
เม็ดไข่มุก
แรกเลยเนาะอยู่แรกหนูก็มานี่
ดูนี่มาจากเมืองไทยเลยนะเนี่ย
แล้วก็อยู่ที่สอง
ระหว่างรอน้ำเดือด เทไข่มุกใส่ลงไปเลยจ้าน้ำเดือดแล้วเทใส่ลงไปเลยจ้า พยายามคนนะคะให้ไข่มุกจะได้แตกไม่ติดกัน คนเข้านะคะ เสร็จแล้วก็เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ชอบหวานมากก็ใส่มากหวานน้อยก็ใส่น้อยนะจ๊ะ
ไข่มุกจ้า
นี่เสร็จแล้วจ้าชาไข่มุก ประมาณครึ่งชั่วโมงอะจ้ะคนไปนะคะจะได้ไม่ติดก้นจะได้ไม่ติดกันนะจ๊ะ ครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้ว ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ เรามาเริ่มทำ ชากันจ้ามาชงชากันชาไทยนะจ๊ะเตรียมนมแล้วก็น้ำตาลค่ะ เริ่มจากการ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ
อ๋อ
เทน้ำแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด
จากบ้านเราเนี่ย
ซื้อจากเวียดนามจ้า มีขายนะคะ เดี๋ยวเราชงชากัน เทก่อน
เราก็เท ชาใส่ถุงชาจ้าเพื่อจะเอาไปใส่ในหม้อ
นี่เดี๋ยวเราไปลงในหม้อกันจ้า
นำถุงชานะคะใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า เดี๋ยวสีมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะน้ำเดือดสีมันก็จะเปลี่ยนไปมันจะเข้มข้นขึ้นนะคะ พอเราได้สีที่เราต้องการแล้วเราก็ยกลงจ้า เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปรุงนะคะใส่น้ำตาลใส่นมนะคะชอบ รสไหนก็เติมตามใจชอบเราเลยจ้ะ
ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ชอบหวานมากชอบหวานน้อย เราไปแบบลูกทุ่งเลยค่ะ นี่ เราก็ใส่นม โมโรโกะ แล้วก็บีบนมใส่นะคะนมข้น
เป็นอันเสร็จนะจ๊ะชาไทยเสร็จแล้วจ้า
ไข่มุกสำเร็จแล้วจ้าไข่มุกสำเร็จแล้วดีใจอ่ะ นี่ ดูดิไข่มุกเห็นไหมคะถูกใจค่ะ ดีงามโอ้ยเนาะ ครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะเหนียวหนึบ ชาทำเองจ้าอย่างเงี้ยล่ะ ตัก แก้วจะชาไข่มุกตักใส่แก้วนะจ๊ะ ตักใส่แก้วนี่แล้วก็ใส่ชา นี่ไง น่ากินอ่ะ นี่เป็นไงคะเป็นไงคะน่ากินมากเลย น่ากินน่ากินน่ากินน่า ชื่นใจ ดีใจ ทำง่ายๆค่ะไปซื้อมาด้วยนะคะเวียดนามนะคะ ชา500กว่าบาท500กว่ารูเบิล แล้วก็ เม็ดไข่มุก600กว่ารูเบิลนะคะไปซื้อนะคะที่เวียดนาม ร้านเวียดนามฮานอย มีเยอะแยะเลยนี่ ค่ะ ไปค่ะดื่มกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ฟินอะ ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ